มิลเล่เป็นทั้งเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์ที่ตอบโจทย์คนไทยได้อย่างดีมากๆ วันนี้ก็เลยอยากจะให้ทุกคนมาลองกัน และแน่นอนวันนี้เราจะมาตอกย้ำความเป็น Skin of New Gen งานผิวของคนรุ่นใหม่นะคะ ที่ไม่ใช่แค่เฉพาะคนรุ่นใหม่เท่านั้นที่ใช้ได้ แต่จะเป็นงานผิวแบบใหม่ ที่สามารถใช้ได้ทุกวัน ผิวสวยได้ทุกวันเป็น generation ใหม่ของเมคอัพในยุคนี้เลยนะคะ และถ้าให้เลือกไอเทม Skin of New เพลงให้เราฟังด้วย ขอมีเพลงให้เราฟังด้วยจะมีเพลงเดียวหรือสองเพลงหรือสามสี่ห้ายังไง ไปเจอกันเลยกับ KengNamping ค่ะ
ได้ไหมฮะ
เหลืออยู่
ได้
พี่ได้ไป
ไม่ได้ไม่ได้หรอ
ได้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 ให้หมดเลยให้หมดเลย
ไม่หมายถึงวันเนี้ยจะได้รับไหม
ได้ โอเค
ล่าสุดบีนกับพี่แบงค์ ตีแล้วอยู่แล้ว
เดี๋ยวพี่จะเริ่มรันคิวไปเลยดีกว่า What's your number? 33, right? Okay. เขาเหรอหรือ
ไม่พี่เก่งชอบเรียกใครบางคนว่าอ้วน
อ๋อ
แบบว่า
ก็เลย
ลองไหนลองชื่ออ้วนสิ
ไม่ได้โป๊ะอะไรทั้งสิ้นเลย ไม่โป๊ะอะไรทั้งสิ้นเลย ทำไมเปลี่ยนรูปแบบมือในการจับ มั่นใจยัง
ครับมั่นใจ
มั่นใจ จับนานไปปะ คนนี้อาจจะเป็นอัจฉริยะหรือเป็นไม่เก่งก็ได้นึกออกไหม เราไม่ถูกหรอ ได้อีกหน่อยได้ แต่ห้ามโดนเสื้อผ้าเดี๋ยว โอเคโอเคโอเค มาอีกคนหนึ่ง เธอยืนนิ่งๆสิ เธอยืนนิ่งๆกำไรชีวิตเธอแล้วนะเนี่ย อันนี้โกงปะเนี่ย อันนี้โกงปะเนี่ย
ไม่โกง
รู้ยังรู้ยังเลือก
ยากอ่ะ
ยากปะ
คือผิวพี่เบอร์หนึ่งกับพี่เบอร์สามอะคล้ายๆกัน
แล้วพี่เบอร์สองเขาทำไม
พี่เบอร์สองมีลายหนวดอยู่ไม่น่าจะใช่
ก็คือมีตัว
The
26อ๋อโอเค เขากำลังมาเขากำลังมา เพราะว่าเรามี inter fan แข่งกันวันนี้นะ